สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่แพ้วกลับมาหอดบ้านแล้วนะคะ เสียงอาจสิบ่มีจักหน่อยนะคะ <laughs> มื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาค่ะ มาเรียนล่ำน้ำอันแม่เพิ่นทักมาว่าจะเอาลูกมาฝากบัดที่นี่ว่าแม่แพ้วว่างมื้อใดก็เลยว่าว่างแต่วันที่18มันก็เลยมาถามแต่เที่ยงพุ่นเพิ่นมาหอดบ้านเกือบบ่าย 3เนาะก็อาบน้ำอาบหยังโซสิได้ลงมาบัดที่นี่ก็เลยให้แม่ต้อยเอาลูกถ่าน้อง ล่าสุด อันคุยกันเรื่องเรียนล่ำบ่ทันถามฮอดชื่อนี่สิมาถามนี่ล่ะสดๆให้พี่น้องฟังชื่อหยังลูก
ชื่อน้องไอค่ะ
น้องไอซ์อ่ะชื่อจริงนามสกุลจริง ชื่อน้องไอซ์อะไรคะ
เด็กหญิงวรรณพรสวัสดีค่ะ
เด็กหญิงวรรณพรสวัสดี อันนี้คือชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ น้องไอซ์อายุเท่าไหร่ลูก
จะ13แล้วค่ะ
ย่าง13จะ13แล้วพี่น้องแต่ตอนนี้12กว่าบ่ทันได้13เต็ม เรียนอยู่ม.1จะขึ้นม.2ฝากให้กำลังใจน้องได้เด้อพี่น้องเด้อน้องก็มีพื้นฐานที่ อันเอื้อนเสียงเอื้อนหยังเป็นอยู่แต่ว่าก็จะเรื่องเก่งนี่บ่ทันได้เก่งเพราะว่าขันเก่งก็คือสิบ่มาเรียนน่ะนะตอนนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนี่แผ่นกล่องมาเพิ่นเอาลูกเอาต่อมาฝากมากันเป็นทีม
สวัสดีค่ะ
เพิ่นขายของอยู่ตลาดอันขายยังไงก็ค่ะ
โตเกียวไส้แตกคุณเจินนะคะ มีโตเกียวขนมเบื้องแล้วก็เคบับ ค่ะ
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอง
ขายตลาดนัดค่ะ
ขายเอง ผลิตเองทำเองขายเอง เพิ่นมีธุรกิจครอบครัวเพิ่น แล้วก็ลูกสาว ใจมากมาทางนี้ก็เลยสนับสนุนลูกใจมากสังใดลูกกี่เปอร์เซ็นต์
100ค่ะ
100% สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะเอาลองเพลงสู่เพิ่นฟังในจักทอนลูก เอาเพลงที่หนูคิดว่าหนูร้องแล้วหนูมั่นใจที่สุด
และสายลมมอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลหล่นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เมื่ออะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้าแฟนแฟนเออ คนงามเออ
อันนี้เล่าให้พี่น้องฟังว่าเนี่ยวันแรกที่เข้ามา น้องล่ำได้ซัมนี่เสียงซัมนี่อันนี้คือเราอัดคลิปไว้นะคะ เพื่อ หนูเรียนแล้วหนูก็ต้องเก่งกว่านี้ หนูจักการเอื้อนหนูจักการหยังแต่ว่าเรื่องขี้เรื่องหยังอาจจะควบคุมขี้บ่ทันได้เป็นอันนี้เพราะว่าบ่ได้มี พื้นฐานแบบว่า100%มากนะคะ อันนี้คือต้องมาเรียนรู้ใจมาก100%พื้นฐานก็มีเล็กน้อยในเรื่องของเสียงแต่ตอนนี้สั่นตอนนี้เริ่มสั่นค่ะแล้วนี่ต้องตื่นเต้น แต่ก็คือเนี่ยอนาคตถ้าหนูพัฒนาตัวเองขึ้นเก่งขึ้นแล้วหนูจะได้มาย้อนกลับดูคลิปนี้นะลูกนะ พี่น้องคะเป็นกำลังใจให้น้อง ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดถ้าบ่เก่งก็คือสิบ่มาเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยน้องไอซ์ชื่อเอียงก็รู้ชื่อจริง
เด็กหญิงมณพรสวัสดีค่ะ
วรรณพรสิเอาซื้อหมอลำนี่สิเอาเป็นวรรณพรเลยบ่แม่
ไอซ์วรรณพร
เอาว่าไอซ์วรรณพรแสงทองนี่เดี๋ยวจะให้น้องเปิดเพจนะคะ เปิดเพจเพื่ออย่างที่เพื่อที่จะ ลงคลิป ส่งการบ้านแม่แพรวหนูต้องเห็นว่าพี่ใบบอนพี่ใบบอนล่ะกะลูกศิษย์หลายๆคนเพิ่นเปิดเพจแล้วเพิ่นกะ อัปเดตเจ้าของบางครั้งก็คืออาจจะนั่งซ้อมก่อนล่ำหรือว่านั่งร้องเพลงร้องคาราโอเกะเสร็จเขาก็อัดไปลงอัดไปลงอัดไปลงนะคะอัดไปลงแล้วก็ไปฟังเสียงเจ้าของก็ไปอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์บางเทื่อก็อาจจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าหนูต้องแก้ไขตรงนั้นตรงนี้หนูก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะลูกนะโอเค ฝากน้องไอซ์นะคะวรรณพร ไอซ์วรรณพรแสงทองนะคะ พี่น้องคะกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ